ศกรระดับตำบลบะฮี ขอนำเสนอข้อมูล ประกอบการประเมินคัดเลือก ศกรระดับตำบล ห้า ดี พรีเมียม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียน การสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ บุคลากรครู ศกรระดับตำบลบะฮี มีสมรรถนะในการจัดการเรียน การสอนที่มีคุณภาพมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เพื่อใช้ในการจัดการเรียน การสอนให้มีคุณภาพในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านวิชาการ ศกรระดับตำบลบะฮี มีระดับความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ครบถ้วนถูกต้อง เป็นไปตามเกณฑ์ตัวชี้วัด ศกรระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม สอง ด้านคุณธรรม จริยธรรม บุคลากรครู ศกรระดับตำบลบะฮี มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านคุณธรรมจริยธรรม ในการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีความรับผิดชอบ มีวินัยและมีความรักศรัทธาในวิชาชีพ สาม ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ ศกรระดับตำบลบะฮี มีบุคลากรครูที่มีทักษะ เทคนิคการจัดการเรียน การสอนที่ครอบคลุมตามความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบชัดเจน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำสื่อการเรียน การสอนที่มีความทันสมัย ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกรระดับตำบลดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ศกรระดับตำบลบะฮี มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกรระดับตำบลให้มีความดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ อาคารมีความมั่นคง เป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสอและมีความสะดุดตาในชั้นเรียน เพื่อช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียน การสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ของผู้เรียนและผู้เข้ารับบริการ ด้านที่สามกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่องหรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ ในการให้บริการ Good Activity ศกรระดับตำบลบะฮี มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดีรวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความเหมาะสม มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพในการให้บริการ ศกรระดับตำบลบะฮี มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้ามาใช้ ในกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย อย่างครอบคลุมและเป็นระบบ โดยคำนึงถึงต้นน้ำกลางน้ำ ปลายน้ำ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศกรระดับตำบลบะฮี มีภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีทั้งภาครัฐเอกชน ประชาชนภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งแม้แต่บวร บ้าน วัด โรงเรียนซึ่งมีความเต็มใจตั้งใจ และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน กิจกรรมเป็นอย่างดี ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศกรระดับตำบลบะฮี มีการนำเทคโนโลยี นวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนการสอน มีสื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำสื่อ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจัดการเรียนรู้ในรูปแบบอนาล็อกทำมือ และจัดทำสื่อโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มาทำเป็นนวัตกรรมสื่อในรูปแบบ Hybrid Learning โดยมีการเรียนรู้แบบผสมผสาน ระหว่างเรียนในห้องเรียน ควบคู่ไปกับการเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และบรรลุผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาได้ดีที่สุด โดยนำเครื่องมือที่ทันสมัยและมัลติมีเดียต่างๆ มาบูรณาการ ประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียน การสอนในรูปแบบพรรณาโมเดล ที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชนนั้นๆ อีกทั้งสามารถพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน ผลงานรางวัล ความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชมเชย ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะสำหรับนักศึกษาศกรระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศกรระดับตำบลบะฮี ขอจบการนำเสนอข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ